สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องศพกระซิบ The Whisperer นะครับผม
สวัสดีครับนาณคุณนะครับรับบทเป็นธันวาครับ
สวัสดีครับ ผมไทม์อบนิธิรับบทเป็นวิทย์นะครับ
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คพงศกรวงศ์เกียรติรับบทเป็นคูณครับ
สวัสดีครับ ผมต่อคมกริตรับบทเป็นตาวครับ
สวัสดีครับไลท์นฤศรนะครับรับบทเป็นกาตาร์ครับ
ครับและผมครับพลณัฐพันธ์รับบทเป็นบับเบิ้ลครับ
เย้
โอเค
แหมพวกเราก็เกรงกันตั้งนาน
<laughs> ทำแบบสบายๆอาทีเล่านิดนึงว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ ให้คนที่ยังไม่เคยดูแล้วเดี๋ยวเราจะชวนเขามาดู
ครับผมเนื้อเรื่องก็เป็นซีรีส์วายแนว horror นะครับที่มีความครบรสไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงที่สำคัญ ซีรีส์ของเรานะครับมาจาก นิยาย
นิยายครับ
ของพี่ภาคินัยครับรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนและที่สำคัญทุกตัวละครก็มีเรื่องราวที่มีปมของแต่ละตัวนะครับ อยากให้ทุกคนลองมาดูว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะ peak ไปถึงจุดไหนนะครับในซีรีส์ศพกระซิบ The Whisperer ครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ไปกี่ตอนแล้วครับ แล้วทุกตัวละครออกครบหรือยังครับ
ตอนนี้เรา on air อันนี้ on air เลยใช่ไหม EP ที่ 3 นะครับผมวันอาทิตย์นี้ EP ที่ 4 on air ครับผมใช่
และ EP ที่ 4 ตัวละคร
เปิดตัว
จะออกแล้ว
ตัวละคร
อ่า
ก็อย่าลืมติดตามกาตาร์ด้วยนะครับ EP ที่ 4 อาทิตย์นี้นะครับผม
บทจะเป็นยังไงครับที่จะออกมาอาทิตย์นี้คร่าวๆได้ไหม
คร่าวๆเหรอเล่าดีไหม
ได้นิดหน่อย
ว่ามีที่มาที่ไปอะไรยังไงทำไมถึงเพิ่งออกมาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงออกมาตอนนี้ก็เหมือนจาก3 EP
ค่าตัวแพงครับผม
ค่าตัวแพงเลยเล่น EP เดียวเหรอ
ใช่ใช่ค่าตัวแพง
จาก3 EP แรกครับก็จะถ้าทุกคนได้ติดตามนะก็จะเห็นได้ว่าทุกๆตอนนะแต่ละตัวละครนะก็เลยแบบเริ่มจะมีปมแต่ละตัว เริ่มจะมีปัญหากับคนนู้นคนนี้คนนั้น ทีนี้กาตาก็จะเหมือนเข้ามาเป็นคน ค่อยค่อยคลายปมแต่ละปมออก
มาแก้ปัญหา
มาแก้ปัญหาใช่
มันตัวแก้ปัญหา ทีนี้ให้แต่ละคนพูดถึงฉากหรือบทที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วในการถ่ายทำแล้วชอบฉากนี้มากที่สุดนิดหนึ่งที่สามารถเล่าได้
ที่สามารถเล่าได้
สามารถเล่าได้
มีใครประทับใจฉากไหนอ่ะให้
ใครอยากเล่ามัน
ของนาแล้วกันครับนะประทับใจฉากในEP ที่3เนาะที่ตัว ตาวกับ ไม่ใช่สิตัวธันวากับตัวคูนะครับเขาทะเลาะกันในงานวันเกิด แล้วทีนี้ตาวก็มาตามง้อให้คูณอะไรอย่างเงี้ยครับมาตามง้อธันวาให้คูณนะรู้สึกว่าบทตัว dialogue ตรงนั้นนะในซีนนั้นมันทำให้เห็นว่าจริง ๆ ตัวธันวาเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนบ้าง มันมีความรู้สึกมากกว่าการแอบรักตัวตาวแต่ว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รักเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากเลยครับบทตรงนั้นครับผม
ครับ
รู้สึกไหมว่าเราในตอนนั้นบทตอนนั้นรู้สึกว่าเราโกรธใหญ่มากเกินไปหรือว่ายังไง
ผมรู้สึก
โกรธจริงหรือเปล่าถามนี้
นั่นน่ะสิ
หรือเปล่าอาจจะโกรธผมจริง
นั่นยังไงยังไง
โกรธ
โกรธจริง
โกรธเลย
โกรธเนี่ยโกรธในบทสิโกรธในบท
ไม่โกรธเนี่ยเมื่อไหรจะหยุดถาม
โอเคโอเค
ไม่ก็ตอนนั้นผมแค่รู้สึกว่าตัวธันวาจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ เป็นคนที่เริ่มเนาะเริ่มทำจัดงานวันเกิดให้ตัวตาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพอมันโดนแรงกระแทกกับการที่คุณ ตะโกนใส่หน้าเขาเขาอาจจะรู้สึกมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เขารู้สึกว่าโดนไล่โดนแบบทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนมีส่วนในการจัดงาน่
ใช่โดนไล่ด้วย ใช่เป็นคน ใช ครับใช่
ขอความเห็นใจจากแฟนคลับนิดนึงแฟนคลับรู้สึกแบบ
ออนแฟนคลับ
ทำไมดูโกรธจังอะไรอย่างงี้
ครับผมก็ผมขอความเห็นใจทุกคนนะครับ EP 3นะครับธันวาไม่ได้แค่มาตลกอย่างเดียวนะครับ <laughs> ธันวาทั้งโอ้โหโดนวันนั้นจะจุ๊บให้เตาจุ๊บก็ไม่ได้จุ๊บนะครับโดนคุณตบอีก
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
อืม
แล้วยัง
มันมาจุ๊บแฟนผมได้ไงไม่ได้
แล้วคุณยังมาตะโกนใส่หน้าอีกไล่อีกโอ้โหเป็นคุณคุณโกรธไหม
ครับ
อ่า
อ่ะ ใช่ไหมเนี่ยธันวาเขาน่าสงสารนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ธันวาด้วยละกันครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยในเรื่องเนาะ
ใช่
โอเคมีใครอยากพูดถึงฉากไหนอีกไหม
ครับผม
ผมนะครับ
โอเค
ซีนที่ชอบเพิ่ง on ไปเลย
อืม
ฉากในโรงพยาบาลเพราะผมรู้สึกว่า mood and tone แล้วก็ภาพของการเล่าเรื่องเนี้ยส่วนตัวผมเลยคือผมชอบการเล่าเรื่องแล้วก็ mood and tone แบบนั้นอยู่แล้วใช่ด้วยความที่ตัวละครคุณมันหลอนนะไม่รู้ว่าอะไรจริงหรือว่าอะไรโกหกอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีขนาดตื่นมาแล้วยังโดนหลอกอีกใช่จนแบบผมไปดูข้างล่างแล้วดูคอมเมนต์เขาบอกว่าคุณเฮ้ยไปหาหมอปลา
ก็ยังโดนอีก
น่าจะโดนหลอกขนาดนี้ก็
คุณเอ๋ยกินยาเถอะ
คุณได้กินยาเหอะเดี๋ยวนี้เวลาไปข้างนอกเจอนี่เขาไล่ผมไปกินยาหมดครับ
เออ
คุณกินยายังหมดเลยครับใช่ก็อยากวอนให้ทุกคนเห็นใจด้วยครับคุณป่วยครับผมเห็นใจด้วยนะครับ
เออ ครับผม
ใช
ให้โอเคให้ต่อกับไทม์พูดถึงบทที่ได้รับนิดนึง
่
ว่า
อืม
ต่อกับไทม์นะครับ ก็เป็นบทที่โอ้โหพูดถ้าพูดถึงนี้รับรองว่าเร่าร้อนเหมือน
นี่
เรารอ
ชื่อได้นวนิยายของเขาเลยนะครับ
เล่าร้อน
อยากให้ทุกคนเห็นใจตาวนะสงสารตาวบ้างตอนนี้ทุกคอมเมนต์บอกว่า ตาวนี้หน้าแบบหยิกมากเลยอ่ะ
น่าหยิกอ่า
อันเนี้ยอยากกระซิบว่าตาวเพิ่งแค่เริ่มยังเหลืออีกเยอะเลย ทุกคนต้อง
จะน่าหยิกกว่านี้
จะน่าหยิกกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าเอ็นดูตาวด้วยนะครับ
อืม
มันมีอะไรจะพูดนะครับเรา
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
อย่างแรกนะครับผมก็บอกว่าทำไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับมีแต่คนบอกว่าไม่ชอบวิทย์นะครับ คือวิทย์ เป็นคนดีครับเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับห่วงคูณด้วยซ้ำ
ยี่ใช่หรือเปล่า
เขามาถามตาว่าคูณเป็นยังไงบ้างครับไม่ค่อยสบายใจหน่อย แต่ฉากที่ผมชอบมากที่สุดก็คือฉากแรกใน EP ต่อไปนะครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เป็นฉากแรกที่ตาวกับวิทย์ จะกอดกันนะครับจะมี
อ่า
conversation ที่ดีครับฉากแรกใน EP 4ต้องดูนะครับ
อาทิตย์นี้เนาะโอเค
บอกเลยว่าห้ามพลาด
ใช่ครับห้ามพลาดเลยครับ
อ่ะอีกสองคนมีอะไรจะพูดถึงฉากไหนอะไรยังไงไหม
คนนี้มีอะไรจะพูดถึงฉาก
แบบให้รอดูเนี่ยเดี๋ยวออกมาเลยต้องมีฉากอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างงี้ไหม
ผมพูดอะไรได้บ้างผมเพิ่งจะออก EP แรก
อ๋อไม่หมายถึงว่าแบบชอบฉากไหนเป็นพิเศษไหมสาม
ให้รอดูฉากไหน
ถ้า 3 EP ที่ผ่านมาใช่
อ่า
หรือว่าให้รอดูฉากไหนของตัวเองที่แบบชื่นชอบ
ไหม
เออ
อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นเอาเป็นฉากผมดีกว่า เปิดตัวมาก็น่ารักแล้ว
เฮ้ยใครบอก
บอกเอง
ไม่น่ารักน่ารัก
ก็ฝากติดตามนะครับ EP 4 แต่ว่าฉากจาก 3 EP ที่ผ่านมาครับ ก็ผมคิดเหมือนคูณ เหมือนฟลุ๊คนะครับเพราะว่าชอบภาพชอบ mood and tone มันสวยจริงๆเนาะ
ใช่ในโรง
เราวันนั้นผมดูเปิดดูแบบ จริง ๆอ่ะก็คือแบบแบบมันออกมาดีมากๆเลยอ่ะฉากที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ผมว่าจริงๆก็เป็นแค่ คนตัวเล็กๆที่แอบชอบผู้ชายคนนึงเนาะ
ผมเห็นคอมเมนต์คุณนะเขาบอกว่าบับเบิ้ลเลิกอ่านนิยายแล้ว คือทุกตอนอ่านนิยายตลอดเลย โอ้โหเล่นยากเลยนะมาถึงก็อ่านอย่างเดียวเลย
นี่ไงแอบรักอยู่ข้างเดียวเลยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคนที่เราแอบรักเนี่ยไปแอบแซบกับใครไปบ้าง
อุ้ยมีเผยมาหน่อย
น่าน้อยใจครับ และ EP ต่อไปก็จะเป็น EP ที่แบบบับเบิ้ลเริ่มจะมีบทบาทมากขึ้น เริ่มจะได้ฟินมากขึ้นเลิกอ่านหนังสือแล้ว มาอ่านของจริงดีกว่า
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ครับประมาณนี้ครับ
โอเค สุดท้ายฝากช่องทางการติดตามแต่ละคนนิดนึงครับ
เริ่มที่คุณเลย
เริ่มที่คุณเลยนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ Instagram นะครับ ชื่อพลพีโนครับ PONPYNO นะครับ ติดตามได้เลยครับTikTok ด้วยเช่นกันชื่อเดียวกันเลยครับ
ครับส่วนไลน์นะครับก็ IG นะครับ lig_1991_ht นะครับ ส่วน TikTok ก็เหมือนกันครับผม
ครับผมของต่อก็ IG นะครับ ต่อ RPL นะครับ ต่อ torpl.k นะครับ แล้วก็ TikTok ก็ชื่อสั้นๆครับ ต่อนะครับ TOR พิมพ์เจอเลยครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมของฟลุ๊คก็ฟลุ๊ค PSK_ ครับผมใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Twitter หรือว่า X หรือว่า IG หรือว่า Facebook นะครับผมใช้ได้หมดเลยครับยังไงฝากด้วยครับ
ของผมก็ obnithik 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 ทุกแพลตฟอร์มนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมก็ของผมก็ณคุณนะครับ underscore นะครับใน IG nhakun_ ครับ ส่วน TikTok ก็เป็น nhk เฮ้ย nhakun_97 ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับเฮ้ยอะไรแล้ว
อย่าดมเลยเนี่ย
ทุกคน นอกจากนี้นะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ ซีรีส์ศพกระซิบครับอ่ะคุณฟลุ๊คฝากนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์ศพกระซิบของพวกเราด้วยครับผม on air ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง Workpoint TV กด 23 ครับผมเวลา 4 ทุ่ม 45 เป็นต้นไปครับผม แล้วก็rerun ทาง YouTube Fix Entertainment ครับ บอกเลยว่าตอนนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมบอกเลยว่าทุกๆคนที่สงสัยนะว่าปมในเรื่องเนี่ยมันจะมีเยอะอะไรทั้งหลายเนี่ยบอกเลยว่าค่อยๆคลายให้รู้แน่นอนครับ
โอเค
ฝากด้วยนะครับ
ครับ